อยู่2แบบคือปัญหาเทียมกับปัญหาแท้ค่ะปัญหาเทียมคือสามารถแก้ไขได้นะคะ ปัญหาเทียมคือสามารถแก้ไขได้ปัญหาแท้คือแก้ไขไม่ได้ปัญหาแท้มีอะไรบ้างเช่นสึนามิมามันแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะไม่สามารถแก้ไขให้ไม่มีสึนามิได้ฝนตกพายุคืออะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้ uncontrolled factor นะคะอันเนี้ยเราเรียกว่าปัญหาแท้ส่วนปัญหาเทียมคือเรื่องที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้นั่นคือปัญหาเทียมดังนั้นเนี่ยนะการไม่มีเงินเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะ การไม่มีเงินโอ้ยได้ขายเดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนจะไปอันนี้ขออ่านพี่แจ๊ดนิดหนึ่งพี่แจ๊ดชยากรนะคะบอกว่าขายอุปกรณ์กาแฟค่ะเดี๋ยวนะตอนนี้ยอดขายต่อเดือนจาก 200,000 เป็น 500,000 ขึ้นค่ะ ไดเวอร์นะคะตั้งแต่รู้จักครูสิตาชีวิตมันก็จะเปลี่ยนหน่อยเนาะ ยอดเยี่ยมมากนะคะ very good มากเลยสำหรับใครที่เรียนรู้กับครูสิตาแล้วหนูสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าหนูจะทำธุรกิจอะไรอยู่ครูสิตานะคะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนะคะศูนย์กระจายความสุขให้กับผู้คนทั่วโลกได้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นถ้าวันนี้หนูเองไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามนะคะได้ยินเสียงครูสิตาหนูโคตรโชคดีเลยหลายคนนะคะสามารถนำความรู้จากครูสิตาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะให้มีความสุขยอดเยี่ยมมากขึ้นรวมถึงรายได้งามๆมากด้วยไม่ว่าหนูจะทำอะไรอยู่ลูกศิษย์ครูบางคนเป็นกระเป๋ารถเมล์ดูครูนะคะสิตา จนตัดสินใจเป็นเจ้าของธุรกิจตอนนี้ปัจจุบันร่ำรวยนะมีรายได้ต่อเดือนเดือนละประมาณ10 ล้านนะคะคิดดูจากกระเป๋ารถเมล์ดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกแยะให้ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้เราว่าปัญหาแท้ในชีวิตเรามีอะไรบ้างไหนลองพิมพ์บอกครูซิ ไหนลองพิมพ์บอกครูซิว่าปัญหา เทียมในชีวิตของเรามันมีอะไรบ้าง เราว่าการมีความรักไม่ดีมันเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะ สถานีความสุขกับครูสิตาเราว่าการนะคะมีความรักไม่ดีเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะแก้ไขได้ไหมเรื่องนี้แก้ไขได้ไหม เรื่องนี้แก้ไขได้ไหม เรื่องนี้แก้ไขได้ไหมได้ใช่ไหมการที่เราเกิดมาในตระกูลจน เราสามารถ ที่จะรวยได้ไหมอันนี้เป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้หรือเราต้องจนอยู่ตลอดกาลคุณว่ามันแก้ไขได้ไหม หัวข้อนี้โคตรคลิปมากเลยนะครูต้องบอกว่าเป็นโคตรหัวคลิปมากเลยเป็นโคตรหัวเพชรมากเลยนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าการที่เราจนเราเกิดมาในชาติตระกูลที่โคตรจนเนี่ยมันเป็นปัญหาแท้ไหมเราแก้ไขไม่ได้จริงๆหรอแล้วทำไมคนที่จนจนแล้วขึ้นมารวยรวยเป็นมหาเศรษฐีมีเยอะแยะล่ะ จริงไหมปัญหาเงินไม่พอใช้เป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะ ปัญหาเงินไม่พอใช้เป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะ ปัญหาเทียมเราทุกคนเก่งมากเลย การที่เรามีพ่อแม่ หรือไม่มีพ่อแม่หรือครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบเราว่าเราเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้คะ เราสามารถสร้างความสุขจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ใช่หรือไม่ มันคือปัญหาเทียมใช่หรือไม่ ขนาดสึนามินะคะพัดพานะคะ ประเทศญี่ปุ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าประเทศญี่ปุ่นก็ยังสามารถแก้ไขได้เมื่อสึนามิไปเขาจึงแก้ไขจริงป่ะเขาไม่ได้แก้ไขตอนสึนามิจริงป่ะอันนั้นอาจจะเป็นปัญหาแท้ที่เราไม่สามารถแก้ไขสึนามิได้แต่หลังจากมันจบลงไปเขาสามารถแก้ไขได้นั่นคือปัญหาเทียม ทุกๆอย่างบนโลกนี้90%เป็นปัญหาเทียมค่ะแต่มนุษย์เข้าใจว่ากูคงแก้ไขอะไรไม่ได้ ดวงชะตาโชคชะตาวาสนาทุกอย่างมันคงไม่ดีมันคงไม่มีอะไรดีกับเราแล้วล่ะเพราะกูคงเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่ามนุษย์ส่วนใหญ่นะคะครูได้ค้นพบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ที่พูดว่าไม่มีเงินหรือไม่มีแล้วทำไงดีมืดแปดด้านเขาไม่รู้ว่านี่คือปัญหาเทียมค่ะ เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมันคือปัญหาเทียมค่ะ วันนี้ครอบครัวความรักมันไม่สุขมันไม่สมหวังมันคือปัญหาเทียมค่ะ เราสามารถแก้ไขได้ จริงไหม เราว่าจริงไหมคะแต่เราต้องค่อยๆแก้ไขไป นะในเรื่องที่เราแก้ไขได้ก่อน เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาตรงไหนก่อนวันนี้เรามีปัญหาตรงไหนเราแก้ไขตรงนั้นก่อนวันนี้เรามีปัญหาเรื่องเงินเราแก้ไขปัญหาที่เงินก่อนวันนี้ครูมาในหัวข้อของเรื่องเงิน โอเคไหมเพื่อการเรียนที่โคตรตื่นรู้ของเราทุกคนนะคะเวลาครูสิตาพูดว่าหนูพิมพ์มันจะเข้าจิตใต้สำนึกหนูและโปรแกรมทันทีนี่คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะหัวเราะมาด้วยเพื่อเป็นการ control ว่าหนู get ทุกอย่างที่ครูพูดโอเคว่าหัวเราะมาด้วยเพื่อเป็นการเปิดจิตว่าเฮ้ยเราโอเคเคยได้ยินจิตนำกายใช่ไหมเพราะวันนี้คนใหม่เยอะมากเลยเคยได้ยินจิตนำกายใช่ไหมคะบางคนเนี่ยขอแวบไปนิดนึงก่อนจะ reset เรื่องการเงินให้เรานะ คือบางคนเป็นแบบนี้คุณเคยได้ยินคนที่บอกว่าตัวเองเป็นมะเร็งไหมคะพอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งบางคนบอกว่าคุณหมอบอกว่าเสียใจด้วยนะคุณเป็นมะเร็งแต่เป็นระยะที่หนึ่งคนคนนี้จิตแม่งยอมตายไปแล้วอะจิตตายไปแล้วคนคนนี้สามารถตายได้ภายใน2 อาทิตย์ กับอีกคนนึงค่ะมีภาระลูกเต้าเยอะแยะเลยลูก5พ่อแม่อีก หลานอีกอุ้ย บอกตัวเองเลยค่ะเป็นมะเร็งขั้น3แล้วเป็นมะเร็งขั้น3แล้วบอกตัวเองว่ากูตายไม่ได้ คนกลุ่มนี้ไม่ตายนี่เขาเรียกจิตนำกายนี่คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่ออีกแบบหนึ่งเมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่ออีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะความเชื่อด้านดีคุณมีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อด้านดีค่ะ แต่กับการถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณไม่รอดคุณมีความเชื่อ ว่าคุณจะล่วงคุณมีความเชื่อว่าคุณมืดแปดด้านคุณจะไม่เจออะไรเลย เขาเรียกว่าจิตนำกายนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะใครเพิ่งฟังครูนะคะไป search คำว่า neuron เคยออกช่อง3เป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะดังนั้นเราจะใช้จิตนำกายเราด้วยการที่เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาเทียมเว้ยมันไม่ใช่ปัญหาแท้และการที่เราไม่มีเงินมันเกิดจากความเชื่อในหัวว่าเราไม่มีเงิน เราเชื่อจริงไม่จริง เราเชื่อว่าเราไม่มีเงินแล้วเงินมันอยู่กับเราไม่นานแล้วเราหาเงินได้เราใช้หนี้หมดเราไม่รู้จะทำอย่างไรดีเรามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเงินเรามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องงานของเราว่าทำยังไงแม่งก็ไม่รวย จริงค่ะมีงานบางประเภทครูไม่เถียงที่ทำยังไงก็ไม่รวยเช่นเงินเดือนที่มีการ fix เงินเดือนตายตัวหรือเงินเดือนที่ขึ้นเป็น step ไม่ได้มีโบนัสพิเศษไม่ได้มีค่าคอมมิชชั่นโอกาสรวยแทบจะไม่มี อันนี้เรารู้ถูกไหม แต่งานบางประเภทมันรวยได้แต่บางคนมีความเชื่อว่ากูคงจะทำไม่รวยมันเป็นอาชีพธุรกิจเล็กๆในครอบครัว เรามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการงานการเงินของเราค่ะว่ามันจะไม่ work แน่เลยทำไมยอดฉัน drop ลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อผิดๆมีความเชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าเชื่อผิดไม่พอเชื่อซ้ำอีกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นหาหลักฐานอีกโอ้เงียบจริงว่ะเงียบจริงว่ะเงียบจริงว่ะแย่จริงว่ะเศรษฐกิจจริงว่ะอะไรจริงว่ะ คุณกำลังสั่งให้มันเกิดขึ้นกับคุณรวดเร็วมากค่ะคุณกำลังจะทำให้เงินออกจากตัวคุณรวดเร็วมากค่ะนี่คือสิ่งที่สอง อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า ปัญหาเทียมปัญหาแท้เมื่อเรารู้แล้วมันคือปัญหาเทียมค่ะสิ่งที่สองคุณต้องเช็คความเชื่อคุณค่ะ เมื่อความเชื่อคุณมันเข้มข้นด้านการเงินที่ขาดแคลนด้านการเงินที่ขาดแคลนเมื่อนั้นเงินมันจะออกจากคุณอยู่แล้วคุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณมีเงินเงินมันจะออกทันทีพอยอดเงินเข้าบัญชีสมมตินะบางคนตั้งโปรแกรมไว้ว่ามีเงินแสนเมื่อไหร่เงินออกเมื่อนั้น พอเงินคุณถึงแสนพอคุณไปอัพบัญชีคุณรู้ว่าคุณมีเงินในบัญชีแสนหนึ่งมันหมดทันที จริงหรือไม่จริงคะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์คุณได้โปรแกรมผังการเงินคุณด้วยความเชื่อของคุณอะไรนะคะคุณได้โปรแกรมผังการเงินของคุณด้วยความเชื่อของคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จระดับโลกรู้ทุกคนค่ะแต่คนธรรมดาไม่เข้าใจค่ะคุณอย่าแปลกใจที่คุณได้ดูคลิปนี้ค่ะคนระดับโลกค่ะเอดิสัน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์สองพี่น้องตระกูลไรท์รู้ความลับนี้หมดค่ะเขาจึงประสบความสำเร็จง่ายๆค่ะ คุณลองไปอ่านดูค่ะเขาจะมีความเชื่อว่าเขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ยอดเยี่ยมมาก โดยที่เขาไม่ได้สนใจจำนวนเงินค่ะแต่การยอดเยี่ยมของเขานั้นมันไม่ใช่ยอดเยี่ยมแค่ใน เล็กๆอะมันเป็นความยอดเยี่ยมที่เขาเชื่อว่ามันยิ่งใหญ่ในสิ่งที่เขาทำค่ะ เขาจะมีความเชื่อ ที่มากกว่าคำว่าเงินนี่คือข้อที่3คือความเชื่อที่ใหญ่เกินตัวเขาเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อ ว่ายิ่งคุณสร้างคุณค่ามากกับผู้คนมากเท่าไหร่คุณยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นยิ่งคุณ สร้างคุณค่ากับผู้คนมากเท่าไหร่คุณยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นเมื่อนั้นประตูทางการเงินมันจะถาโถมคุณเหมือนที่ครูสิตาเป็นครูสิตาจากคนติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะ3เดือนปลดหนี้10ล้านเดือนแรกครูมีเงินล้านแล้วอะ3เดือนครูปลดหนี้10ล้าน5เดือนครูซื้อบ้านเงินสดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นคนติดแบล็คลิสต์ค่ะธุรกิจล้มละลายเกือบจะฆ่าตัวตายเหตุเกิดเพราะครูเปลี่ยนความเชื่อเหตุเกิดเพราะครูรู้ว่ามันคือปัญหาเทียมและเหตุเกิดเพราะครูรู้ว่ายิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นครูเอาอะไรมา confirm คำพูด ข้อ3นี้ครูได้ไปอ่านดูนะคะชีวประวัติของคนที่สำเร็จทุกคนบนโลกเลย เขาได้มีความเชื่อไม่ใช่แค่ว่า นกบินได้มนุษย์บินได้สองพี่น้องตระกูลไลท์สร้างเครื่องบิน คุณไปอ่านประวัติดูค่ะแจ็คมามาร์คซักเกอร์เบิร์ก สตีฟจ็อบส์ คุณลุงเคนตักกี้ก็อยากให้คนได้กินไก่ที่อร่อยเพราะรู้ว่าตัวเองทำอร่อยอยากจะแบบทำให้ผู้คนได้แบบกินว่าฉันเจ๋งแค่ไหนแต่ทดลองสูตรแล้วทดลองสูตรแล้วเขาไม่เลิกต่อเป้าหมายของเขาค่ะ และเขายังคงทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะเขามีความเชื่อที่ใหญ่เกินตัวเขาเขามีความเชื่อว่า ของเขาดีของเขาเจ๋งอะและถ้าใครได้กินของเขาได้ใช้ของเขามันคงจะวิเศษมากมันจะเกิดอะไรขึ้นหนอถ้าคนทั่วโลกเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะฉัน ได้กินไก่ของฉันแล้วบอกต่อไปทั่วโลกเขาต้องมีความเชื่อที่ใหญ่ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้านเขาแน่นอน confirm ลองไปซื้อหนังสือของบุคคลระดับโลกมาอ่านดูแล้วหนูจะเข้าใจสิ่งที่ครูพูดเลยว่าเออว่ะครูจริง น่าแปลกใจค่ะที่มนุษย์ที่ประสบความสำเร็จมีความคิดและความเชื่อเหมือนกันและมนุษย์ที่ไม่ประสบความสำเร็จมีความคิดและความเชื่อเหมือนกัน ครูคะแล้วหนูจะทำอย่างไรดีคะ ให้หนูประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาหนูก็ต้องแค่เปลี่ยนแค่ความเชื่อกับความคิดของหนูเองลูก ถ้าหนูเปลี่ยนความเชื่อและความคิดของหนูเงินมันจะเข้ามาหาหนูโดยไม่ทันตั้งตัวตอนครูสิตาเปลี่ยนชีวิตเล่าเรื่องครูสิตาง่ายดีนะคะตอนที่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตจากคนติดลบ10ล้านครูคิดถึงหนี้10ล้านไหมคะคำตอบคือไม่คิด เพราะคิดหนี้มาเป็น10ปี20ปีแล้วไม่รอด ลองปล่อยใจสบายๆและเชื่อว่ามันคือปัญหาเทียมเว้ยทุกอย่างแก้ไขได้เปลี่ยนความเชื่อในหัวเอ้าเราเจอทางลัดระดับโลกก็คนระดับโลกไปอ่านหนังสือระดับโลกก็คนระดับโลกใช้หมด วันนี้กูจะเป็นคนธรรมดาต่อไปไม่ได้แล้วล่ะกูต้องสร้างอภินิหารให้กับตัวกูเองแล้ว เชื่อไหมแค่ลงทุนด้วยความเชื่อสุดใจเชื่อสุดขีดเชื่อที่ใหญ่กว่าตัวเราเองค่ะชีวิตแม่งโคตรเปลี่ยนเลยครูใช้กฎจักรวาลไม่มีวันไหนที่ครูใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่เห็นผลค่ะคุณใช้กฎแรงดึงดูดทุกวันคุณใช้กฎจักรวาลทุกวินาทีค่ะ คุณกำลังคิดและรู้สึกอะไรอยู่คุณกำลังดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์นั้นให้เกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไม่เชื่อไป search YouTube คำว่าภาพยนตร์ The Secret ค่ะเป็น หรือไปซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ของรอนด้าเบิร์นเป็นกฎระดับโลกค่ะนั่นแค่กฎแรงดึงดูดนั่นแค่น้ำจิ้มค่ะแต่ครูสิตาสอนกฎจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนชีวิตเมื่อครูเปลี่ยนความเชื่อและครูนะคะไม่รอช้าเลยครูรู้ว่ายิ่งครูสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ครูยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นครูสิตาตัดสินใจค่ะที่จะออกมาไลฟ์สดที่หน้าเพจนี้เมื่อก่อนชื่อเพจครูสิตาโค้ชสิตา อะไรวะเสก ครูเสกความเพจอะไรวะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตา โอ้นานแล้วนะ นึกออกไหม ออกมาว่าเฮ้ยทำไมกูทำเงินล้านได้กูต้องรีบบอกคนเว้ยถ้าบอกแล้วคนแม่งจะรอดเหมือนกูโดยไม่ได้คิดถึงจำนวนเงินเลยแต่รู้ในหัวใจไงว่ายิ่งฉันช่วยผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นยิ่งฉันสร้างคุณค่ากับผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นรู้แค่นั้นเองที่เหลือจักรวาลจัดให้เลยค่ะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมารู้อีกที3เดือนปลดหนี้แล้ว5เดือนซื้อบ้านแล้วงงไปหมด สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้ครูค่ะ หนูคิดว่าข้อมูลนี้ดีมากไหมคะและหนูอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมคะหนู search คำว่า neuron เคยออกช่อง3เป็นกฎวิทยาศาสตร์หนู search ภาพยนตร์ The Secret ลองดูก่อนค่ะอย่าเพิ่งเชื่อครูและถ้าหนูอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ ครูสิตานะคะครูแนะนำให้หนูไปอ่านที่เว็บไซต์นี้ก่อน www.teachersita.com www.teachersita.com นะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคลิปมหากาพย์21 วันที่ครูบรรจงสร้างค่ะว่าเฮ้ย ทำไมครูถึงมีเงินล้านได้โดยที่ครูไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทหนึ่งอะไรนะครูมีเงินล้านได้โดยที่ครูไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทหนึ่งครูลงทุนด้วยความเชื่อเหมือนที่ครูสอนหนูในคลิปนี้ หนูมีสิทธิ์ไม่เชื่อครูค่ะแต่หนูสามารถไปเรียนรู้ฟรีได้โอเคป่ะลองแกล้งเชื่อครูสัก1 เดือนนะคะลองแกล้งเชื่อครูสุดหัวใจง่ายไหมดีไหมคะ ดีไหมโอเคป่ะสำหรับใครที่เรียนฟรีกับครูครูเชิญชวนทุกคนค่ะให้ลงสุดยอดคอร์สนี้พลาดไม่ได้จริง7รหัสลับสู่ความรวยด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูพูดคำเดียวว่าหนูจะสั่นสะเทือนไปทั้งหัวใจลำไส้หลอดเลือดและตับไตทุกอณูเซลล์ของหนูคำว่าปาฏิหาริย์แห่งชีวิต Miracle of Life แบบจริงๆมันเป็นอย่างไรใครที่เคยลงคอร์สให้จักรวาลทำงานให้นี่เป็นภาคต่อขั้น advance มากสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตลงคอร์สนี้ครูว่ามันไม่แพงเลย 30,000 บาทเนี่ยเนื้อหาเป็นล้านค่ะคุณจะเปลี่ยนชีวิตแบบครูคะคุณจะต้องเอาพวงมาลัยมากราบครู800 รอบค่ะในการเปลี่ยนชีวิตของครูและคุณจะเปลี่ยนชีวิตเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณเรียนฟรีไม่ได้ผลไหว้เลย อย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนาของครูสิตา เพราะคุณจะไม่ได้อะไรเลย เพราะคุณฟังครูไม่ออก โอเคป่ะ ไปดู www.teachersita.com ก่อนนะคะว่าหนูจะได้อะไรครูคือใครและใครคือครู7รหัสลับสู่ความรวยมันสุดยอดจริงๆ ตอนนี้เราครูสอนเนี่ยครูอัดเทปบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะรันให้เราทุกวันเลย ย้อนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เจ๋งมากนะคะ เนื้อหาเป็นล้านค่ะ เอามาสอนเราในราคาแค่ 30,000 บาทสำหรับเรียนออนไลน์นะคะ เจ๋งมาก และสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตขั้นกว่านะคะ เร็วได้อีกกับแคมป์สร้างเศรษฐีตัวจริง รีบนะครูจะปิดรับแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่บังคับเชื่อทุกกรณีนะคะครูออกมาแบบนี้ครูไลฟ์ขายคอร์สเอาที่เราเบิกบาน เพราะครูไม่ได้อยากให้เราเอาเงินลงทุนของเรามาเรียนกับครู แต่ครูสอนเราเสกรายได้นะคะ จากการเรียนฟรีนี่แหละนะคะ แล้วก็ไปลงคอร์สและแพงมากกว่านั้นค่ะครูย้ำนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้งามๆนะคะ หนูสามารถเสกสร้างรายได้งามๆหรือไอเดียที่หนูมีอยู่ผ่านบนโลกออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่บนโลกนี้ครูบอกได้คำเดียวว่ามันเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ ถ้าหนูดูคลิปนี้ก็ไปก็มาก็มาก็ไป หนูสามารถเปลี่ยนมูลค่าทรัพย์สินที่แพงที่สุดคือ ความคิดของหนู ถ้าหนูสามารถเปลี่ยนความคิดของหนูได้ หนูจะสร้างมูลค่าอย่างมหาศาลค่ะ ลองเปิดใจที่จะเชื่อครูค่ะนะ ไม่ต้องรักครูเยอะค่อยๆรักครูก็พอค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะลงคอร์สนะ ของขวัญจากจักรวาลนะคะ รีบ add ไปนะ พรุ่งนี้ครูจะขึ้นราคาจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าครูไม่เตือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอบคุณทุกคนที่แบ่งปันอย่าลืมนะคะ www.teachersita.com เข้าไปดูก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร ประวัติครูสิตาคือใคร ไป search ดู อย่าเชื่อสิ่งที่ครูพูดค่ะ และครูขอสาบานทุกคำเลยนะคะว่าครูเหลือเงินติดตัว 20 บาทจริงๆ ครูซื้อบ้านด้วยเงินสดจริงๆนะคะ ครูเปลี่ยนชีวิตด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆ หากครูโกหกตอแหลนะคะ ขอให้ครูตายคืนนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดจิตครูออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร ก็ขอให้ครูได้ช่วยเหลือผู้คน ใครที่ได้ยินเสียงครูสัมผัสสะเทือนและ เปลี่ยนชีวิตอย่างฉับพลันค่ะครูอธิษฐานว่าถ้าเราใช่เราจะมายืนเคียงข้างกันนะคะบนโลกใบนี้ยังมีคนอีกมากมายที่ขาดแคลนค่ะ ดังนั้นเนี่ยที่สุดแห่งคำพูดแล้วคือคำสาบานนะครูกล้าสาบานต่อหน้าดินน้ำลมไฟเลยว่าจิตครูยิ่งใหญ่พอที่จะช่วยเหลือผู้คน ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน ไม่ได้ทักทายแต่รักทุกคนนะคะสำหรับใครที่ขายของออนไลน์อยู่หนูจะลงคอร์สไหนดีสอบถามไปที่ LINE @coach_sita นะคะ @coach_sita หนูทำงานออนไลน์หนูขายของออนไลน์อยู่หนูจะลงคอร์สไหนที่ปังคอร์สพี่สอนน้องรวย12สุดยอดมากค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะ ไม่มีพวกเราก็คงโลกนี้คงจะเหี่ยวเฉาน่าดู ดังนั้นช่วยกันจุดนะคะเทียนทีละเล่มไปทั่วโลกนะคะ เพื่อความสว่างไสวแก่ผู้คนทั่วโลกค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love you เย้ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมนั่งสมาธินะ